มีอยู่เอาไหม3,000โอนให้เขา
โดน
พี่โอนให้พี่โอนให้น้องไม้ใช่ไหม ได้
งานเลยครับเตรียมอุปกรณ์แล้วครับ
ไม่ไออสมเป็นคนเฮ็ด
เอาครับ ขอบคุณครับ
ไปเตรียมการดี
ขอบคุณครับ งานเลยครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
พักใจ
โอ้ยเขาผ่านไปแล้ว เขาผ่านไปแล้วหนึ่งคนไม่เป็นไรหรอก กลัวอะไร คน วิธีการตรวจโควิดด้วยตัวเองนะครับการซื้อมา ที่ตรวจเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่
200ครับ
ตรวจได้นะครับที่เองที่บ้านนะครับเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวครับ ครับผม
โอ้ยหนอนมันเกียร์ขากัน
เรียบร้อยใช่ไหมครับผม ก็เอาเข้าไปในหลอดนะครับหลอดแก้วแล้วก็หักออกนะครับ แล้วก็ปิดฝาหลอดยาครับแล้วก็ปิดไว้นะครับปิดไว้ที่กี่นาที แมนครับ10 วินาทีนะครับนับนะครับ1 2 3 4
หมอใหม่นะ
5 6 7 8 9 10
เก็บเลย ให้น้ำตาแตก
แล้วก็หยอดนะครับ
แต่แบบหู
หยอดไว้ประมาณ15 นาทีนะครับ15 นาทีทำการหยอดนะครับก็หยอดไว้ตั้ง2หยดนะครับผม หยอดไว้2หยดนะครับ
มันใจแค่นั้นมันเป็นสอง
2หยดนะครับมันก็จะวิ่งนะครับวิ่งอย่างนี้นะครับวิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งไปนะครับถ้าขึ้น2ขีดก็โป๊ะแตกครับผม นะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันนะครับผม นี่ก็ให้ทางทีมงานดูก่อนครับ แล้วก็จะชุมนุมดูกันนะครับผมตอนนี้ก็ บอกว่าถ้าได้คืนมันกำลังวิ่งวิ่งซื้อวิ่งซื้อ รอก่อนนะครับผมแป๊บนึง
มันเข็มก่อนเข็มคือส่วนซี่
เอามีคมนี่เลยล่ะไปถ่ายรูปนี่มาเดี๋ยว
พิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
ซี่ที่ไหนเนาะ
ขึ้นแล้วครับตัวซีครับ
ตัวเดียวนะครับผมตอนนี้ กำลังขึ้นนะครับขึ้นซีตัวเดียวนะครับผ่านนะครับผม ขึ้นตัวซีตัวเดียวนะครับไม่ท้องนะครับจอมไม่ท้องนะครับผม ขึ้นซีตัวเดียวนะครับ
เขียด
ถ้าขึ้น2ขีดคือ C กับ T นะครับมันขึ้นที่อันแรกคือ C ก่อน
เขาตรวจเลย
ไม่ตรวจไม่ติดนะครับไม่ติดไม่ท้องนะครับผม ก็ผลสรุปว่า ไลฟ์สดในการตรวจครั้งนี้ทางทีมงานเราตรวจทุกคนนะครับผ่านนะครับผม
เอาไปทิ้งครับเอาไปทิ้งขี้มูกใครครับ
ก็ขี้มวก
พี่โมใครดูแล้วหนักอย่างมากเลย
ขี้มูกใครมันน่าเกลียดน่ากลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ทาง ตรวจนะครับตรวจเรื่อยๆนะครับผมทางนี้ก็ป้องกันตัวเองนะครับน้ำโจ๊กจับ
ตรวจ ทุกอาทิตย์เลย
ดูดิครับผม
อาทิตย์หน้าฉันตรวจเอง น้ำหมดแล้ว
ผมพี่คมก็ทิ้งเนี่ยนับขี้เดียดเหมือนกันครับ
เอาพี่ข้องกับวัดเดชเนี่ย
ติดแล้วหมดแล้วก็บ่ติดเดี๋ยวเนาะได้โดดแล้ว ทั้งหมด2อันนะครับพี่คมบอกว่าทิ้งแล้วอยู่นี่ครับไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับวันนี้ตรวจไปแล้วผ่านไปแล้วถ่ายทอดสดแค่2คนครับไปตรวจเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามานะครับ งานไลฟ์สดของช่อง YouTube นะครับ วิธีการตรวจแล้วก็สาธิตให้ดูแล้วนะครับผม วิธีการตรวจ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะครับ
เดี๋ยวพี่เลยครับ
โอเคครับก็ สวัสดีครับ